นี้ มาตัวเท่ากันเลย มาดิไอ้มนุษย์ปลาใช่ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจหรือเปล่า โอ้โหมาดิครับมาดิครับทุบสะบั้นทุบทุบไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์นะฮะล้อเล่นนะครับผมมา มนุษย์ ปลาเหรอเป็นมนุษย์ปลาเหรอ มาขออีกรอบนึงผมชอบจับทุ่มนะทุกคนขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ดูดิดูดิ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ เรามาต่อกันในเกม Ultraman กันนะครับผมมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีเนื้อเรื่องเสริมของ ขอโทษครับเนื้อเรื่องเสริมของ Ultraman นะครับผม
三浦半島沖で謎の海難事故が発生した。
นี่ครับเขาก็จะเล่าประมาณว่าณอ่าวเกาะแห่งหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นฮะ
海底調査に乗り出した科学隊が見たものは、
ก็ได้มีการแจ้งเหตุร้ายเหตุ บางอย่างนะครับเกิดขึ้นมานะครับก็คือมีสิ่งมีชีวิตตัวนี้ขึ้นมาครับหน้าเหมือนตัวอะไรไม่รู้เลยทุกคนอิ้วเหมือนมนุษย์ปลาทุกคน
突然変異を起こした海底原人の姿であった。
หน้าตาปากใหญ่ๆปากเจอๆครับ นี่ครับ Ultraman นะผมปะทะตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ หลังจากที่เราเอาชนะเซตตอนแล้วเนี่ยเราก็จะได้เล่นเนื้อเรื่องเสริมของอุลตร้าแมนนะครับผม
白い宝石の正体は凶暴化したラゴンだ。
เป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับ
食い止められるのは彼しかいない。
มาแล้ว ถ้าจบเนื้อเรื่องเสริมเดี๋ยวเราต่อ Ultraman แจ็คเลยนะครับผม มาละนี่ครับผม Ultraman นะครับมา นี่คือตัวอะไรไม่รู้ทุกคนดูหน้าตาเหมือนปลาโอ้โหกระโดดตบเราอะทุกคน มันจะแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ มาตัวเท่ากันเลย มาดิไอ้มนุษย์ปลา ใช่ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจหรือเปล่า โอ้โหมาดิครับมาดิครับทุบสะบั้นทุบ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 โอ้โห เอ้ยโอ้โหเราโดน โอ้ยตัวนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดที่บ้าคลั่งจริงๆครับทุกคนดูสิมันบ้าคลั่งอ่ะมันกระทืบผมแบบเอ้ยออกไปด้วย มาสิสับสับสับ โขกโขกโขกหัว ต้องล็อกตัวมันหน่อยแล้วทุกคนเอ้ยไม่ได้วะหูตอนมันลุกขึ้นมามันปัดด้วยอ่ะ มันคอมโบอะไรกัน อุลตร้าสแลช ใช้ไป เดี๋ยวมันต้องลุกขึ้นมาทำร้ายเราแน่นอนเราต้องรับมือดีๆครับนั่นไงเอามือมาปัด มาขอจับทุ่มหน่อยสิเดินมาครับมาดูตัวมันดีทุกคนน่าเกลียดอ่ะ ไอ้มนุษย์ปลา มนุษย์ปลานะครับผมปลาหมึกยักษ์ไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์นะฮะล้อเล่นนะครับผมมา มนุษย์ ปลาเหรอเป็นมนุษย์ปลาเหรอ มาขออีกรอบนึงผมชอบจับทุ่มนะทุกคนขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ดูดิดูดิ มาดิมึง มึงห้าวเหรออย่าห้าวอย่าห้าว มาดิขอจับทุ่มอีก มา เดินไปครับแบกไปแบกไปนี่ครับจงดูซะไอ้เจ้ามนุษย์ปลา อุลตร้าริงครับ ล็อกตัวไว้ล็อกตัวไว้ นี่ครับล็อกตัวไว้แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะทำการทุ่มมันครับ มา แล้วเราจะใช้อุลตร้าริงทำไมวะเนี่ยนะครับผม แต่เวลาตายแล้ว จับกระแทกใส่น้ำนะครับผมเนี่ยปลาน็อกเลยครับตาย กลับแล้วนะเจ้ามนุษย์ปลา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับเนื้อเรื่องเสริม Ultraman ยังไม่จบนะครับผม สวัสดีครับ